Journey with Euro Cake Unseen Bangkok สนับสนุนโดย ยูโร่เค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ต้อนรับเข้าสู่ Journey with Euro Cake กับโอ๊ตอีกแล้วนะครับ ตลอดเดือนตุลาคมนี้เราจะไป adventure กันต่อนะครับ หลังจากที่เมื่อ EP ที่แล้วเนี่ยเราพาไปที่สวนมาลัยบัววิกตอเรียนะครับ เป็นบัวยักษ์ใหญ่มากๆ ยังอยู่ที่โซนของนนทบุรีนะครับ week นี้เราจะพาไปที่ฟาร์มลุงอ้วน ว่ากันว่าที่นี่เนี่ยเขาจะมี activity ที่แบบ adventure เชิงธรรมชาติ จะตื่นตาตื่นใจขนาดไหน แต่ว่าอย่าลืมต้องไปกับนี่นะฮะ พกยูโร่เค้กเอาไว้อุ่นใจทุกการเดินทางแน่นอนนะครับ มาไปครับ คุณผู้ชมครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่ฟาร์มลุงอ้วนนะครับผมบรรยากาศร่มรื่นมาก และเราต้องมาคุยกับเจ้าของด้วยนั่นคือลุงอ้วน สวัสดีครับลุงอ้วนคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับ
บผมโอ๊ตนะครับจาก Journey with Euro Cake วันนี้ดีใจมาก
ครับผม
ก่อนอื่นเลย ฟาร์มลุงอ้วน by Farmer Surfer
ครับผม
ชาวนาผู้บ้าคลื่นทำไมต้องเป็นชาวนาบ้าคลื่นนะ
เรื่องของเรื่องไอ้ที่เป็นคลื่นที่เราเห็นเป็นลานสเก็ตเนี่ยครับ
ครับ
ก็เพราะลูกครับลูกชายลูกสาวหลานคือที่บ้านทั้งหมดเล่นสเก็ตเล่นเซิร์ฟเล่นสเก็ตกันหมดเงี้ยครับ
อืม
เราก็เลยแบบอยากให้มีที่เล่นให้ลูกแบบ
โอ้โห
ใช่ตอนแรกก็ไม่คิดจะทำใหญ่ทำเล็กๆอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เลยเถิดทำไปทำมาเลยเถิดไปใหญ่เลยคือแบบว่าโอ้ทำไปเรื่อย
ครับ
ก็แต่ลูกมีความสุขครับโอ้โฮแล้วเด็กที่มาเล่นที่นี่ทุกคนคือเก่งหมดไอ้เนินสูงๆที่เราเห็นเนี่ยลงกันง่ายๆเลย
อืม ครับแล้วจุดเริ่มต้นจริงๆของฟาร์มลุงอ้วนนะฮะมันคืออะไรฮะ
ใช่ ก็คือ เราอยากทำเป็นศูนย์เรียนรู้นะครับศูนย์เรียนรู้ที่แบบว่าเด็กทุกคนที่มาเที่ยวเนี่ยจะต้องได้ความรู้นะครับแล้วก็ได้ความสนุกได้ความตื่นเต้นนะครับเป็นที่เล่นธรรมชาติให้กับเด็กอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อืม ครับ ครับ ว้าวคำจำกัดความสมมุติว่านักท่องเที่ยวเข้ามาเนี่ยในฐานะที่ลุงอ้วนเป็นเจ้าของเนี่ยอยากให้เขามองในมุมไหนครับว่าสวนสนุกสวนสัตว์หรือว่าจะเป็นเกษตรเชิงเกษตรอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เป็นศูนย์เรียนรู้เป็นสวนสนุกธรรมชาติอย่างเงี้ยครับคือแบบว่า
เอางี้ดีกว่าเข้ามาแล้วผมจะนึกถึงตอนที่ผมเป็นเด็กอะ
เด็กๆเนี่ยครับ ครับ
แล้วกลับไปที่บ้านปู่บ้านย่าแล้วที่เขามีสวนอะ
ใช่มีร่องสวนอะไรเงี้ยครับ
แล้วเราถอดรองเท้าวิ่งลุยโคลนวิ่งว่ายน้ำอะไรอย่างนั้นมันให้อารมณ์นั้นเลยนะ
ใช่ สนุกเลยใช่ ใช่ครับใช่ต้องการให้เด็กที่อยู่ในกรุงเทพเด็กที่ไม่เคยสัมผัส
ฮะ ครับ อืม
ได้มาเจออย่างเงี้ยเด็กบางคนคือเห็นร่องสวนแคบๆคือ
ครับ
ไม่ได้หรอกครับไกลเกินคือจะโหนข้าม
ครับ
จะกระโดดข้ามอย่างเงี้ยเขาแบบโอ้โฮ น่ากลัวมากอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเขาทำได้ปุ๊บเนี่ยหน้าเขาเปลี่ยนแล้ว
อ่าฮะ
อารมณ์เขามาเลยคือโอ้โฮเขาทำได้อะไรอย่างเงี้ย
ว้าวเห็นไหมเขาได้เรียนรู้
และเขาก็จะแบบรู้สึกสนุกมากโอ้โฮที่นี่แบบดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับ
เขาได้เปิดใจด้วยเอางี้ดีกว่า EP แรกของเราอย่าให้ลุงอ้วนแนะนำผมหน่อยเอาแบบเริ่มต้นนะอย่าเพิ่งตื่นเต้นนะฮะ
อะฮะ
ทำอะไรบ้างเนี่ยฮะครับ
เอาเบาๆก่อนเนาะ ก็เดี๋ยว มาเรือเสือกไหมเรือเสือก
โอ้ด่าผมทำไม
ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไอ้คำว่าเสือกเนี่ยครับที่เราใช้กับเรือเนี่ยไอ้คำว่าเสือกมันมีความหมายว่าการไถของ
ฮะ ครับ
การส่งของสมมุติว่าเราจะเฮ้ยเสือกอันนั้นมาให้หน่อยเสือกก็คือการไถของมาให้อะไรอย่างเงี้ยครับมันเป็นคำโบราณของอยุธยาเขาจะใช้คำว่าเสือกเสือกมาให้หน่อย
อ๋อ อ๋อเป็นคำโบราณนะ
ใช่
แล้วอีกหนึ่งกิจกรรมฮะ
แล้วก็เดี๋ยวเราไปจับกบไหม
จับกบเหรอฮะ
เคยจับกบไหม
ผมไม่เคยจับกบนะ
โอเค
จริงๆมันจับยังไงมีที่จับแล้วหรือว่าใช้
ลองดูลองดู เออไม่ครับมือเนี่ยครับมือเนี่ยคือ
จริงป่ะ
จริงครับเราไม่ต้องกลัวว่าจะกัดและเล็บก็ไม่มีครับคือสามารถจับได้ไม่มีอันตรายนะครับ
ครับผม เอาละครับอยากรู้แล้วว่า2กิจกรรมนี้ผมจะทำได้หรือไม่เรือเสือกแล้วก็จับกบด้วยมือเปล่านะฮะไปฮะลุงอ้วนฮะไปฮะไป
<chuckles> จับกบ อา ครับผม ได้ครับ <chuckles>
ชวบมาแล้วตอนนี้ฟาร์มลุงอ้วนกับกิจกรรมแรกของผมนะครับพี่อ้วนแนะนำว่าเอาแบบสบายๆง่ายๆก่อนนี่คืออุปกรณ์ที่มีชื่อว่าเรือแต่เรียกเต็มๆว่าเรือเสือกนะฮะนี่คือคำโบราณนะจะเล่นยังไงแล้วมาดูกันนะฮะอันดับแรกก่อนนะครับต้องขุดก่อน ไม่ใช่จอบนะไม่ใช่นะอ่ะมาลองดูฮะ วิธีการจับนะครับเอามือซ้ายเอาข้างถนัดนะอยู่ด้านนี้ผมถนัดขวานะครับเอามือซ้ายจับตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะตรงปลายของเขานะครับหลักด้านนี้แล้วก็เอานิ้วชี้ของเราเนี่ยจับที่หางหลังจากนั้นนะครับ ให้อยู่อย่างนี้ฮะท่าที่ถูกจริงๆแล้วต้องไปยืนในน้ำนะแต่ว่าด้วยการที่เราอาจจะเบาๆก่อนไงอย่างนี้ก็ได้เสร็จปุ๊บให้เชิดหน้าเข้าไว้เชิดหน้าอย่างนี้นะฮะ มองไม่เห็นต้องอย่างนี้นี่แต่เอาเนี้ยเชิดหลังจากนั้นครับ one แล้วเวลาปล่อยก็ปล่อยเชิดอย่างนี้ one two and three เรื่องเล็กๆน้อยๆเห็นไหม เมื่อสักครู่นี้เราไปเล่นเรือเสือกมาแล้วตอนนี้เรามาจับกบกันบ้างฮัลโหลสวัสดีครับเห็นไหมฮะจับกบง่ายๆสบายๆนะขออนุญาตปล่อยน้องก่อนนะครับโอเคมีความสุขมากๆนะลูกนะโอเค แล้วเดี๋ยวเราจะไปต้มไปย่างที่ไหนฮะอันนี้ฮะ อ๋อไม่ใช่ใช่ไหมฮะให้จับอย่างเดียวเนอะอ่ะโอเคคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้เบาๆกันก่อนแต่ว่าอย่าลืมนะฟาร์มลุงอ้วนเนี่ยเขามีกิจกรรม adventure เชิงธรรมชาติอย่างเงี้ยอีกเยอะมากเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าสัปดาห์หน้ามันจะเพิ่มเติมความเข้มข้นขนาดไหนสัปดาห์นี้ส่งต่อที่พี่เดือครับผมลาไปแล้วสวัสดีครับ จับต่อฮะ มาลูกมา